ถ้าให้พูดถึงมอไซค์ของชาวอเมริกัน หลายๆ คนจะนึกถึง Harley Davidson แต่มีอีกหนึ่งค่ายมอไซค์อเมริกันที่โด่งดังไม่แพ้กันอย่าง Indian Motorcycle ผู้ที่เป็นดั่งคู่แข่งและพี่น้องกับ Harley Davidson ช่อง F G D R ขอแนะนำ แปด มอเตอร์ไซค์อินเดียนที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย อันดับหนึ่ง Indian Scout A B S ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ความจุ หกสิบเก้า cubic inch หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าที่ แปดพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที ระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังมีสีเดียวได้แก่ White Smoke ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อันดับสอง Indian Scout Bobber เอ บี เอส ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ความจุ หกสิบเก้า cubic inch หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าที่ แปดพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที ระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังมีสีเดียวคือสี Thunder Black Smoke ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันดับสาม Indian Scout Bobber Twenty เอ บี เอส ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ความจุ หกสิบเก้า cubic inch หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าที่ แปดพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที ระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังมีสองสีได้แก่ สี Steel Grey และ Sagebrush ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันดับ สี่ Indian Vintage Dark Horse ใช้เครื่องยนต์ Thunderstroke V-Twin ความจุ หนึ่งร้อยสิบหก คิวบิกอินช์ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ระบบเบรก เบรกหน้าดิสคู่ เอ บี เอส สี่ พอต หลังดิสเดี่ยว เอ บี เอส สอง พอต มีกระเป๋าหนังคู่หลัง บังโคลนยาวหน้า สไตล์อินเดียน ชุดแต่ง Dark Horse มีสีเดียวคือสี Thunder Black Smoke ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท อันดับ ห้า Indian Vintage ใช้เครื่องยนต์ Thunderstroke V-Twin ความจุ หนึ่งร้อยสิบหก คิวบิกอินช์ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ระบบเบรกหน้าดิสคู่ เอ บี เอส สี่ พอต หลังดิสเดี่ยว เอ บี เอส สอง พอต กระเป๋าหนังคู่หลัง บังโคลนหน้ายาว สไตล์อินเดียน กระจกชิลหน้า มีสีเดียวคือ Crimson Metallic ราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อันดับ หก Indian Springfield Dark Horse ใช้เครื่องยนต์ Thunderstroke V-Twin ความจุ หนึ่งร้อยสิบหก คิวบิกอินช์ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ระบบเบรกหน้าดิสคู่ เอ บี เอส สี่ พอต หลังดิสเดี่ยว เอ บี เอส สอง พอต กระเป๋าแข็งคู่หลัง ชุดแต่งดำ Dark Horse มีสีเดียวคือ Thunder Black Smoke ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อันดับ เจ็ด Indian Challenger ใช้เครื่องยนต์ Power Plus ความจุ หนึ่งร้อยแปด cubic inch หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร ระบบเบรก หน้า เอ บี เอส ดิสคู่ คาลิปเปอร์ Brembo สี่ pot หลัง เอ บี เอส ดิสเดี่ยว คาลิปเปอร์ Brembo สอง pot โช้คหลัง Fox จอทัชสกรีน ขนาด เจ็ด นิ้ว วิทยุ เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธ เครื่องเสียงขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ ชิลหน้าปรับระดับไฟฟ้า มีจำหน่าย สอง สี ได้แก่ หนึ่ง สี Thunder Black ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท สอง สี Titanium Metallic Smoke ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันดับ แปด Indian Roadmaster Icon ใช้เครื่องยนต์ Thunderstroke V-Twin ความจุ หนึ่งร้อยสิบหก cubic inch หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ระบบเบรก หน้า ดิสคู่ เอ บี เอส สี่ pot หลัง ดิสเดี่ยว เอ บี เอส สอง pot โช้คหลัง Fox จอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว Apple CarPlay วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธ เครื่องเสียงขนาด สองร้อย วัตต์ ชิลหน้าปรับระดับไฟฟ้า มี สอง สีได้แก่ Black Azure Crystal และ Steel Grey Azure Crystal ราคา สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท จบไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับ Indian Motorcycle ที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย ข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นสิ่งใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ